เนี่ยเสื้อที่ซื้อมาที่โทรมาหามาบอกกูเมื่อคืนอ่ะ
ใช่
กูถามมามึงดูมึงดูยังไงมันคือของแท้
เฮ้ย
เอ่อ
ตะวันนาหรือเปล่า
เอ้ย ของแท้ดิ นี่ผ้านี่นี่นี่
เออว่ะไอ้เหี้ย
นี่เกรดนักเตะด้วย นี่
เป็นอะไรวะ การเล่นมันต้องเปื้อนเนี่ยเฮ้ยให้เกียรติเสื้อแท้เขาหน่อย โอ้ห้าพันกว่าบาทเฮ้ยให้เกียรติหน่อยน่าดูมันวางดูมันวางไอ้สัส
อะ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 มันไม่ไหน
มึงทำอะไร มันไปเตรียมโต๊ะอยู่
ไอ้เหี้ยแต่ผม
จะห้าพันนะพี่ว่า
เฮ้ย
แต่ผมว่าคือแถว่ะไหนๆแล้ว ลองดู แล้วถ้ามันโกรธเดี๋ยวค่อยมาง้อมัน คือร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้อะเพราะเสื้อแท้
ห้า ห้าพันกว่า
เดี๋ยวเราเผาเลย ไปดูกัน เดี๋ยวมันออกมาเผาเลย
วันนี้มันก็ว้าย
เติมหน่อย
เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ
เติมเติม
เนี่ย เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ย พี่ทำอะไรกัน
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เติมเติม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย พี่ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเหี้ย
อ่า
อะไร
เรื่องแพง
เรา เราก็ไม่รู้ก็นึกว่ากันไฟเครื่องแหงอ่ะ
ก็ซื้อใหม่นะ
มันไม่กันไฟ
เออ
เสื้อแท้มันเผาไม่ติดใช่ป่ะ
โอ้ไม่รู้ว่า ซื้อให้ใหม่เลยนะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
ถ้าอะไรเหี้ยตกกระทอยเยอะป่ะ
ออกแนวขึ้นซะแล้ว
ห้าพันห้าพันหนึ่งพี่ห้าพันหนึ่ง
ต้องแท้เหรอ
ของแท้ดิ
สรุปแท้จริง
ห้าพันเลยเหรอ
ครึ่งหมื่น
โอเค
ไม่รู้ว่าผมไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำ
เอา
ทำงานแม่งแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยจะไว้
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาเลย
สรุปสรุปมึงกับกู
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวที่อะไร
มึงถือเลยอะตัวดีเลยมึงอะ
เอ้ยไม่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ย
ช่วยช่วย
ไม่รู้ผมกลับแล้ว
จวย
ไม่รู้พี่ซื้อคืนด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ของจริงนี่ว่ะเฮ้ยขึ้นจริงไหมใจเย็นๆเออ
ไม่ ไอ้เหี้ย ก็จะให้ดีซื้อให้
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยไม่ไม่ผมผมผมไม่ตลกพี่
เดี๋ยว
ผมไม่ตลก
อ๋อไง
ก็จะให้ดีซื้อให้
มันครึ่งหมื่น
เออเออขอโทษขอโทษไม่
ไม่รู้พี่พี่
ไอ้เหี้ยมันจะจะทำไม่ได้
ถ้าพี่ไม่ซื้อคืนผมก็ออกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
โอ้ย้ดี
ใจร้อนแล้ว
จวย
เยอะ
ไอ้จวย
ช่วยช่วย
จวย
ช่วยช่วยมานี่ก่อนช่วย เฮ้ย โอ้โหจะเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเรามีคนเขาเซอร์ไพรส์หน่อย
ใช่ป่ะใช่ป่ะผมป่ะใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ขีบทองขีบทอง
เฮ้ยเผาถูกเผาเผาถูกป่ะ
ถูกถูกถูก
ใช่ ใช่ป่ะ
ขีบทองขีบทอง ถูก
ใช่ป่ะ
ไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้แล้ว
ใจเย็นนี่
โอ้ยเหมือนฝันเหมือน
ใจร้อน
ไอ้ที่เหมือนเหมือนฝันตื่นมาจากความฝัน
ใจร้อนนะ
เหมือนฝันร้ายไอ้สัตว์
ไม่เล่นอย่างนี้นะ
ใจเย็นดิ
ไปจริงนะเนี่ย
เอาเอาก่อนเอาก่อนเอากันเดี๋ยวเอากัน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
ใจเย็นดิมันจะต่อยกูด้วยเมื่อกี้กูดูทรงอ่ะ
คือ เอาจริงนะ
เฮ้ยพี่
กำหมัดแล้วว่ะ
คือเอาจริงนะคือ เราไม่รู้หรอกว่าจะเสื้อแท้หรือว่าจะเทียมจะแท้จะตัวละห้าพันสี่พัน
ชุย
ไม่ได้สนใจสนใจอย่างเดียว เอาความสะใจไว้ก่อน
กรอบเป็นข้าวเกรียบ
มึงไม่กลัวน้องโกรธเลยนะ
ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้นะ ไม่งั้นไม่ใส่มาแล้วนะ